เฮ้ยนี่ปืนอะไรอ่ะแรงปะ โอ้ยิงตูดเขาจะเข้าไหมเนี่ยสกิดเขาจะเข้าไหมเนี่ยคืออะไรอ่ะ ปืนอะไรอ่ะ คือปืนอะไรอ่ะ มายิงคนตายไปเนี่ยลองหน่อยแล้วกันนะไม่เคยเล่นอ่ะ ปืนอะไร เฮ้ยน่ารักดีว่ะเฮ้ย เฮ้ยนัดแรงอยู่นะนัดละ30เฮ้ยปืนอะไรวะ มาดิเจอปืนจิ้วๆหน่อยวะ มาดิ ปืนอะไรไม่รู้อ่ะ แต่โอ้ขอหน่อยนะเกมเนี้ย ขอยัดเช็คปืนใหม่ก่อน ปืนอะไรวะมันชื่อว่าอะไรเนี่ย เฮ้ยมีตัวเก็บไอ้ดับวะ ไอ้ดอกมาเนี่ย ไอ้ดับมันสมควรเป็นของพี่เว้ยไอ้เอื้อเพียวพัง เอื้อเพียวพังแน่ๆแหละทรงผมตรงเนี้ย ไม่เห็นไอ้เอื้อเพียวพังอะไรใส่อย่างเงี้ย เห็นเป็นด้านหลังไอ้หนอ
ขอของหน่อย
อ้าวเอื้อเพียวพังเองรู้ไหมว่าอยู่ด้านหลังเองอ่ะ ปืนใหม่ปืนมันคือปืนอะไรอ่ะ ไม่เคยเห็นเลยว่ะ ปืนแม่งอย่างดีเลย โหแม่งพัก เป็นโคตรดีอ่ะ แล้วยิงง่ายด้วยนะประเด็นอ่ะ หมอระเบิด ไอ้ปืนอะไรเอ้ย เอ้าตะโขบมันเป็นอย่างนั้นเหรอ อ๋อใครอยู่ข้างบนเนี่ย อ๋อ ไม่ดาว ดาวหนึ่ง เอ้า นี่ไหนวะ หลังคาเหรอ บนหัวผม มันดักอยู่เหลี่ยมนี้วะ แล้วขึ้นเหลี่ยมนี้เนี่ย เนาะ พูด หน้าผมมีตัวเจ๊เจ๊หน้าผม เนาะ ปืนโล่มันลด damage นะเนี่ย เอาจริงแล้วเป็นไงเจอปืนโล่หน่อยเจอปืนโล่หน่อย เจอปืนโล่หน่อย เจอปืนโล่หน่อยครับผมตลกละดูตลกเหรอ ดูตลกเหรอ อุ้ยเอ้ย เจ็บ เอาเมาส์แบตหมดเอา อุ้ยเมาส์แบตหมดอุ้ย เอา โอ้ย
ไปที่คลัง
มึงมาหมดอะไรตอนนี้เมาส์โอ้ยตายละตายละตายละ เมาส์แบตหมดเฉยโอ้ตายตายตายอย่างเงี้ยตายแน่ๆแหละ เมาส์แบตหมดถูกเวลามากเลยเมาส์เป็นไรเมาส์เป็นอะไรก่อนเมาส์แบตตู้มองอยู่ไหนอ่ะ โอ้ตายละ เมาส์แบตหมดเมาส์แบตหมดเมาส์แบตหมดเมื่อกี้เมาส์แบตหมดโทษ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  อ่ะกูต่อสายเมาส์เนี่ยน้องไม่เห็นไหมเนี่ย เฮ้ยอะไรอ่ะ มันแรงจังวะ เอา อุ้ยลงได้ไงวะเฮ้ยสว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 ย ผมต้องรีบเข้าวงว่ะคนดู
คิวคูลดาวน์อยู่
เอ้ยเจ๊ใจเย็นดิ
วางประตูวาร์ปแล้ว
เราจะเอา position ก่อนนะท่านผู้ชม เราจะเอาแชมป์ไงประเด็นอะ ไม่โล่งไปป่ะไม่เอา มาว่ะท่านผู้ชม
skill cooldown อยู่
มาว่ะ เจอผมหน่อย มาว่ะ มาเด้ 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 เหลืออีกสองตัวว่ะ เหลือตัวเดียว เหลือตัวเดียว มาดิ มาดิหลาน ตัวเดียว มาดิหลาน ไม่ต้องกลัว เล่นนานขนาดนั้นเราฉลาม
Team Wipeout.
ชนะเว้ย เป็นไง ไหนครับ donate ผมอะเอาไหนไหนอะ donate ผมอยู่ไหนเนี่ย21 kill เลยนะครับ มาดิ มาดิ ขนามือผมหรอก ติดหัว เขาบอกแล้ว เฮ้ยคนดูเดี๋ยวผมขออนุญาตเช็คนะครับว่า มันคือปืนอะไรวะปืนใหม่อ่ะมันอยู่ในโหมดอะไรวะ มันอยู่ในโหมดอะไรอ่ะ โหมด sniper ป่ะอยู่ในโหมดไหนวะ ไหนอ่ะผมไม่เห็นเลยอ่ะในนี้ไม่มีหรอ อยู่ในโหมดอะไรอ่ะ มันอยู่ในโหมดอะไรอ่ะ เอ้า อยู่ในโหมดอะไรอ่ะคนดูไม่เห็นวะปืนอันที่ผมเล่นอ่ะอยู่ในโหมดอะไรวะ ปืนกล ไหนปืนกล ไหนวะ นี่เหรอไม่ใช่ อันนี้เหรอมันเป็นรูปไม้นะนั่นเป็นรูปไม้ไม้นะ ปืนยิงไกลพี่ ในนี้เหรอ ไม่มี นี่เป็นสีเขียวๆอะ แต่ว่าในโซนมันมีนะครับในโซนไม่น่าจะมีวะ เนี่ย มันชื่อว่าปืนอะไรเนี่ย เฮสกันอะไรเนี่ยผมแปลดิ มันชื่อว่าอะไรวะ ปืนมาใหม่ครับเนี่ยนะมันปืนอะไรวะมันดีนะเว้ย แรงด้วยประเด็นอะ ผมไม่ต้องยิงคลิก เฮ้ยงงว่ะ